สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองเด้อจ้า
สวัสดีจ้า
มาจ้ะวันนี้น้องแน่จะทำเมนูอะไรให้กินน้อนี่เย็นเลยนี่
ผัดเห็ดจ้ะ
เห็ดอันนี้เป็นเห็ดที่ว่าพี่โยกับน้องแน่ไปหามาเมื่อวันเสาร์เด้อจ้ะแต่ว่าไม่ได้ถ่ายอะไรให้ดูนะจ้ะเพราะว่ามันได้น้อยก็เลยไม่ได้ถ่ายนะจ้ะแต่ว่าพอได้มากินอยู่จ้ะ ไปหาเช้าวันเสาร์ที่ว่าพี่โยไม่ได้ลงคลิปลงอะไรนั่นแหละจ้ะเพราะว่ามัวแต่ไปหาเห็ดจนค่ำ
ยังไม่ได้ใบโหระพาเลยเด้แม่
น้องแน่ก็เจียวกระเทียมหอมแล้วก็พริกสดก่อนนะจ๊ะนี่ สูตรการผัดการแกงบาดโยก็อย่างเงี้ยจะจะผัดพริกผัดกระเทียมอะไรก่อนให้มันหอมๆนะจ๊ะนี่ แล้วนี่ก็แน่กำลังเตรียมเครื่องปรุงอย่างอื่นนะจ๊ะนี่ ทำแบบสดๆเลยจ้ะไม่ต้องเตรียมอะไรไว้รอนะจ๊ะถึงเวลาก็มาเปิดเลย
จ้ะพอหอมกระเทียมกับพริกนั่นแล้วก็ใส่ เห็ดเลยจ้ะ
เหลืองหูขนาด
นั่น
พอหอมกระเทียมเหลืองก็
เห็ดนี่ก็ส่วนมากก็เป็นเห็ดถ่านแล้วก็เห็ดรวมทั่วไปจ้ะสีดำๆนี่คือเห็ดถ่านเด้อจ้ะ
จัดทานเลย
จ้ะก็ใส่เครื่องปรุงเลยนะจ้ะนี่เป็นรสดีกับน้ำตาลจ้ะ
แต่ว่าเห็ดนี่ลอยแมรี่หนึ่งเอาไว้แล้วนะจ๊ะเมื่อวาน
อ๋อจ้ะ
วันนี้แม่ครัวช่วยกันสองคนเด้อจ้ะนี่
สวัสดีจ้าแมรี่จ้า
อันนี้แมรี่เป็นลูกมือน้องแน่นะจะคอยช่วยหาเครื่องปรุงอะไรให้นะจ๊ะนี่ เตรียมวัตถุดิบ เก็บใบโหระพงโหระพา
วันนี้แมรี่ซับหน่อไม้แล้วเลยปล่อยให้น้องแนนทำกับข้าว
วันนี้อร่อยคูณสองนะจ๊ะแม่ครัวร่วมมือกัน สีสันน่ากินเป็นตาแซ่บนะจ๊ะ พอดีเฮ็ดหนึ่งแล้วจะน้ำมันก็เลยออกหมด พอมาผัดมันก็เลยไม่มีน้ำออกมาก็ต้องเติมน้ำ
ใส่ โหระพาเลยจ้ะเห็ดมันสุกไปแล้วเนาะจ้ะ
บ้านพี่โยจะที่ว่าใส่รสดีเพราะว่าพี่โยไม่ใส่น้ำปลานะจ๊ะเพราะมันจะทำให้ รสชาติเฮ็ดหายไปก็เลยเปลี่ยนเป็นรสดีแทนน้ำปลานะจ๊ะ ประมาณนี้จ้ะ
จ้าเสร็จแล้วจ้ะ
ผัดเห็ดสูตรง่ายๆเลยจ้ะนี่มาเด้อจ้ามากินผัดเห็ดด้วยกันจ้านี่ มาจ้านี่ก็ได้เวลากินข้าวแล้วนะจ๊ะนี่ วันนี้มีเมนูอะไรดึงน้อนี่
วันนี้ก็เมนูอันนี้ก็หน่อไม้ต้มจ้ะที่เมลี่ซับที่นี่ก็เมลี่ก็เลยเอาโยดมันต้มจ้ะจ้ะอันนี้ก็เลยเพื่อนมาดเขาให้มาพักหนึ่งจ้ะไอ้สโตอันนี้ก็ผัดเผ็ดเด้อจ้ะเด้ออันนี้ก็พริกจ้ะพริกป่นก็ปลาร้าผัดจ้ะมาเด้อจ้ะมากินข้าวด้วยกันเด้อจ้ะเด้อ
มาจ้า
มากินข้าวกันแก่ไหมจ้า
โอ้ยขอบคุณนะ
มาจ้ามากินข้าวกับพี่โยด้วยจ้ะนี่
สวัสดีค่ะน้องแก้มค่ะ
ว้ายร้อนแท้
อ่าน้องเวลสวัสดีสิคะ หืม
อันนี้เป็นไทย
เป็นก็สวัสดีได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะคนสวย
สวัสดีจ้ามาจ้ามากินข้าวกับพี่โยด้วยจ้ะนี่
สวัสดีสวัสดีสวย
ได้เวลากินข้าวเลย น้องมาเบลก็หายหน้าหายตาไปนาน
วันนี้นึกง่ายยังมาหิวมากินด้วยหืม
พี่ฉีกไว้ให้ กินเลย เอาเห็ด
เอาเฮ็ดน้องก็กินได้ลูกเฮ็ดมันเป็นไรดอก กินได้อยู่ก็ดี
เอาเย่ โอ้
จักให้ไป
ขโมยเห็ดตุ๋มให้น้อง
อืม
ไปหาเห็ด
อืม
ก็ไปหาเห็ดสิค่ะ
ไปหาเห็ดกัน
หวานดีจ้ะนี่
แล้วใช้ตะกร้าอะไร มีอันหนึ่งใช่ไหม มันไม่ไม่ มันคือเห็ดฟาง
เฮ็ดทานก็อร่อยดีจ้ะ
เออมันเห็ดเมาเลยอ่ะ
ทำไมมันใหม่แสดงว่ามาวิวทาน
มาเด้อจ้ะเด้อมากินกันจ้ะ
ไม่เมาหรอกอร่อย
มันเป็นเฮ็ดสีอย่างนั้นเองลูก โอ้ยยุงมากจริงๆเลย
มันเป็นเห็ดดำ
ตอนเย็น
ไม่มันเหมือนกับเนื้อย่าง
มันเป็นเห็ดลำอ่ะ
มันเหมือนกับเนื้อย่าง
เหมือนเนื้อย่างไหมใช่ไหม เนื้อย่างไหม
ไม่ชอบเห็ดใจมันกินไม่ลง
อืม
กินไม่ลงท้อง จะไม่เหละ
อืม
มันเป็นอะไรถึงจะเชื่อไม่เหลว
ไม่ขี้ไม่เหละ
สตรอเบอรี่
ยายเปลือกมันแข็ง
ฮะ นี่
อืม
อืมนี่
ขมเข็ม
ลง
เข็มดาขมดา
หนูหยิบเลยลูกให้แก้มนั่นน่ะ
กินเลย อืมหวานมากนี่ก็แม่นี่หวาน
เอาทำไมให้งง
เอาหน่อไม้อีกไหมคะ เออ ไม่กินหรอกแต่ไม่ชอบ ชอบ ชอบเป็นหมู
ช่วงนี้เฮ็ดจะเริ่มวายนะจ๊ะนี่ไปหาก็ได้มาแค่ประมาณนี้นะจ๊ะ
หนูเอาหน่อใหม่ไหมล่ะหืม เอาหน่อใหม่ให้น้องเอาหมู
อืม เอากินเองก็ได้
<coughs> แล้วหนูกินกับอะไรลงอ่ะ
ข้าวเปล่า
กินก็เฮ็ด
เอ๊ะของมาตักให้น้องเกดมืดเลย
ดอกน้อยกินได้
โอ้ หนูไม่ชอบของหลำนี่ หืม
นี่เป็นเป็นจัดการ
อืม
มาดูจันกินข้าวด้วยกันแซ่บๆข้าวเย็น มาเช้านี้พี่โยกินปลาร้าผัดไปแล้วจ้ะแซ่บแล้วโอ้
อร่อยมาก
ลืมเอาไอ้ นั่นดิบมาจิ้มกับนะ
มันระใช่ไหม อืม
โมโน
นี่เอามาละเนาะ เนี่ย ลูกโดดโอ๊ะโอ๊ะยุง
มะละขมไม่กิน
โดดลูกโดด ตัวผมแบบ
ขมปีนะแม่
อ๋อ คนกินขมก็ไม่ขมตลอดนั่นแหละแนนอย่ามาไม่ขมไม่ขมที่ เฮ็ดพึ่งขมขมจนยัง ไม่ขมไม่ขมกินยังไง ตอนยังไม่ต้มแบบนั้น คนกินขมกับคนไม่กินขมแตกต่างกันเดี๋ยวจะมาว่าไม่ขมไม่ขมมันก็แม่นเด้อเนาะ
แล้วแต่คนชอบ
นั่นบ่
ไม่ขม
อืม แม่น่ะสามารถกินทั้งลูกทั้งเม็ดได้เลยนะ
อืม ถ้าเจ็บมันใส่สามตัดอะไรนะ ของเงิน
จักยังไงเดี๋ยวนี้น้องเนี่ยมาพัดอะไรก็ใส่น้ำตาลหมดเลยเดี๋ยวนี้ สองวันแหละ
ปลาเจ็บไม่ต้องใส่ แต่แม่มันจะมันตัดบทไม่อร่อยเลย งั้นมันกินชิ้นใจหน่อยละ ก็บ้านใส่พวกใส่น้ำตาลกัน แต่บ้านไม่ดีจะไม่พวกเน้นน้ำตาลแต่จะเป็นบางอย่างถ้าพัดผักบุ้งใส่อยู่จ้ะพัดผักบุ้งแกงตุ่มเนี่ยกันนี่ใส่
บ้านบ้าน
ตำตุ่มใส่จ้ะ
บ้านยายนี่น้ำฟ้า <laughs> แกงอะไรทำอะไรน้ำปลาคือของ
เราต้องใส่เลยตัว
คือ หัวหน้าประจำบ้าน
พระเทศนี่พี่โยไม่เคยใส่ไง ไม่เคยมาใส่น้ำตาลสักที
มันตัดรสอร่อยเลย มันใส่ความหวานมา
สิ่งนี้ทำให้ปากเราเหม็นนะคะ
คืออะไร
สตอค่ะ
หนูนั่นทำไมหนูยังกินล่ะ
ชอบกินค่ะ
กินแล้ว
มาเด้อจ้ะเด้อมากินด้วยกันจ้ะ
เอาข้าวเรื่องนะคะใช่
เห็ดถ่านก็ดอกแข็งดีจ้ะเนี่ย
แล้วอิ่มท้องแล้วกินมาม่าเอ้ยกินหน่อไม้นะคะ เป็นของที่กินเองนะคะ หวานเจี๊ยบ ไม่หวาน
มีใครใครโทรศัพท์มามีทายไว้ให้ดูด้วยเนี่ย
วันนี้ยุงเยอะนะนี่
อืม
เราส่งให้ใน Messenger นะ
วันนี้ยุงเยอะนะนี่ จากโอ้ยแม่จะมาวางไว้ทำไมตรงนี้
อืม โอ้โอ้ยุงเอาใหญ่เลยโอ้ยขนาดเปิดพัดลมยัง
น้ำหกใช่ไหม
ใครคนว่างอ่ะ
ไม่ฟังเลย
แม่
อืม
ทำเอง
เอามาแบบมาเบ่งมา มีหลาย
บ่นทำไมอ่ะ
อืม
ที่ว่าจะของคำพก
อืม
เอาที่หนูทำพ่อแม่ก็ตีหนูอ่ะ
ว้าย <laughs> โอ้ยเปิดเผยความลับหมดเลยว้าย โอ้ยทำไมถึงตีหนูได้นะเว้ยหนูปนิตีให้สะเทือนเบือนลั่นไปเลยก็ไม่ ไม่บกดอก
เออ
เอาเม็ดเลย
โอ้ยยุงเนาะขนาดเปิดพัดลมยังไม่ฟังเลย
เดี๋ยวยุ่ง
ยุงมากจริงๆค่ะเมื่อคืนไม่เห็นดอก
น้ำมันต้มก็แซ่บเด้อจ้ะเนี่ย
น้องแต้ม
แก้มมือ
ลงแต้มอ่ะ
โอ้ย ร้อนก็ร้อนฝนก็ตกพอจะแฉะๆแต่มันไม่ตกโทนนั่นดอก โดนเนาะจริงๆ
อย่างนี้เลย
จริงแต่ไม่รีกี่โลนดาเหือแตกสักเลยจ้ะ
ข้าวคลุก ข้าวคลุกน้ำปลาอร่อยกว่าสามอย่างสี่อย่างอีก
กินไปเถอะเองไงไหนชอบไม่ชอบกิน
เอาเลยเอาเลย
น้ำก็หมด
เค็ม
เอาตามถนัดเลยค่ะ
ก็มันไม่มีน้ำปลา
คนนู้นนะลูกไม่เอาต่อ
ก็หมด โอ้โห
อืมก็ก็อย่างนั้นเป็นเนี่ยคุณไม่อยากเข้า
อะไรอร่อยก็เชิญกินตามสบายเลยจ้ะ
อืม
เออเอออะไรก็
เฮ็ดผึ่งแต่ว่าเวลาหนึ่งเวลาอะไรล่ะทำไมดำเนาะนะตอน นั้นมันก็ไม่
เหลือใจเฮ็ดทานมันหรอวะ <laughs> มันเขาเลยไงมันโดกเขาน่ะ
อืม ขาเหนียวเหมือนเห็ดโคนเลยเห็ดผึ่ง
นะมันเขา
จุดๆเลย
มันอร่อยนะ
อืม
แน่นเขา เขา อร่อยถึงจะดำก็ดำอร่อยเด้อจะเด้อดำได้ก็ดำอร่อย
แม่ขอข้าวหน่อย นี่กินเยอะจังเลย
<laughs> เสียงหลานสาวบอก ปลีกินเยอะทำไมบอกปลีอยากกินเยอะแล้วเนาะ จัด
คือป่าหางใหญ่ขนาด
ก็
ของใหญ่ขนาดนี้จุดปาก
เออเอาจะลอดเข้าไปได้นี่ได้ยังไง ยุงกัดนะ
ลงไปทำอะไรอีกแล้วน้องเจม
แก้มแก้ม
แทนที่จะเดินไปข้างหลัง
โง่ใส่ปลาร้าเยอะๆเลย
ขอทางหน่อยค่ะ ไม่ขอ
เอาอะไรใส่ปลาร้า
มุดเข้าไปในคือ
ตรงนี้จะเยอะมากเลย
เนื้ออ่อนได้
เดินอ้อมเดินไม่ได้ ติดขาอะไรหนูยังไม่ได้ติดขาเลย
ยุง
ตุ้งตุ้ง
อืม
หนูจะใส่เหรอ
ได้หนูอยากกิน
ได้เยอะหลายนะ
อ่าเต็ม
อืมอืม
วันนี้วันที่
ตบยุงได้ตัวใหญ่
สี่ครั้งที่สี่ พอตอนเช้าก็กินข้าวซาน้ำปลา
ตบยุงได้ตัวใหญ่
อืมแล้ว
เลือกกินหลายก็อย่างนั้นแหละ
ชอบกินข้าวซาน้ำปลา
อย่าพูด
ตัวนี้ไม่มีเลือด
เดี๋ยววันหลังจะ ทำเกี่ยวกับหมูทอดหมูเหรอหนูกินแต่น้ำเขาก็น้ำปลานะถ้าว่าชอบเขาก็น้ำปลานะ
ก็วันนี้
อันไหนก็หัดกินลูกเวลาไปอยู่ต่างที่ต่างแดนจะได้กินเป็น
ก็ ไม่กลัวโดนเห็ดผูขม
ไม่มีอะไรขมสักอย่างเลย
มันไม่มีขมหรอก
ขอเอาไว้ที่มัน ที่มันสีเขียว
อืม
ให้พี่แกะให้ไหมคะ
ที่หนูแกะเองก็ได้
มันขมนะคะ
เวลาหนูไปอยู่
เปลือกมันขม
ที่ที่เขาไม่มีกับคงกับข้าวกินแบบนี้หนูจะได้กินเป็นไม่ใช่ว่าจะเลือกกินได้นะ
อืม
เหมือนฝรั่งเลยอะ
อืม
ต้องหากินไปตั้งแต่น้อยๆเลยเด้อ ได้กินจะได้กินเป็นทุกอย่าง
นี่ได้ก็กินหมดไปเลยกินได้กินดาด
อืมนี่กินจนเบื่อ
ไก่ทอดอะเด้
อืม
ไก่ทอดขอ
ไปถอดไปเลยดูสองตอน
ขอไม่กินนะคะ
ไว้ก่อนเดี๋ยว
อืม
อืม
ก็แม่กินไปตอนนี้
สองสี่ตอน
อ่าครึ่งก่อน
ผมใช่ไหม
น้องแป้งครึ่งก่อน
อื
แม่ตอนนี้
ม
วิธีแกะ
อืม
โอ้
ยุงก็หลาย
วันนี้ทำไมยุ่งมากเป็นพิเศษเลยวันนี้
มันตกอะ ยุงเลยแตกตื่น
ก็ขอไข่ แกะเริ่มง่ายขึ้น ด้วยการใช้
นี่แกะ
ยาง
บางคนจะว่าเฮ็ดปลานู่นปลานี่ไม่อร่อย
ได้แล้ว
เฮ็ดเนี่ยอร่อยนะนี่
ถ้า
ไป
อร่อย
เขาแกะได้แล้ว
อร่อย
แต่เขาว่า
มันจะเหมือนผักกระสือ
พวก พี่เปิ้นบอกว่าเฮ็ด
แล้วอืมขึ้นมา
พอไปถึงบ้าน
เฮ็ด
วันนั้นขึ้นมาว่าผมอ่ะ
นี่แปรงฟันนะเห็นแม่ค่ะเห็นแม่
เขาอะไรนั่นว่า
เนี่ยอร่อย
หนูถามว่าไปกินอะไรมาทำไมเหม็นจัง
อร่อยใหญ่เลยนะ ภูผาชันอะไรนะ
นี่จะหวาน
อืม
ที่เองว่า
อันนี้
ชอบ
ผมเนี่ย
หวาน
กินเนี่ย
แม่อร่อยอันนั้น
นี่
เขาชอบรสแบบ
อันนี้โคตรหวาน
ว่ามันขุนตัว
นั้นน่ะ
อันนี้ไม่ขมนะชิมอันนี้หวาน
ขนาดเฮ็ดผึ่งขมเขายังกินได้
ที่ว่าที่ว่ามาคุ้มมันนั่นน่ะ หมายว่าเดี๋ยวนี้เฮ็ดป่านี่อร่อยเหมือนคล้ายๆเฮ็ดบ้านเองเลย
หวานนะ เออเป็นเลย
ก็เป็นดินทราย
อืม
เป็นกับไม่สบายหรือเปล่า
ทรายขาวเลยน่ะ
แม่คงเก่งไม่สบายสามารถกินสตอได้ไหม
ได้หมดนั่นแหละจ้ะ เป็นภูเขาแต่เป็นดินทรายขาว
แม่แม่
อืม
อืม
ลืมเอาแรงๆมีแต่ดีควันอยู่เนาะ
นะยุง
อืมเอาใจให้หน่อย หมดยัง โอ้ เฮ้ยเสียงเหลือง เหลืองเรื่องบ้างเหรอ ที่มันเป็นสี่เหลี่ยมหลายชั้นเหมือนกัน แม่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 
เออ
ไม่เจ็บไม่ ไม่เจ็บไม่จำ
ตัวตัวทานเลยมั้ย
ต้อง ต้อง ต้องหมายไว้ หมายไว้พอ
อันนี้ไม่น้องต้นกล้ากลับมาคำ อืม แซ่บจ้ะเนี่ย
สอง
โอ้ยุงเนาะอึ
อืม
แต่หนึ่งไม่แซ่บเลยเพราะว่าอืมอืม
แซ่บแซ่บ
ว้ายแบบแบบนี้แบบนี้แล้ว อยากกินไม่ได้เลยแบบนี้แบบนี้ เหมือนไก่ฉีก
กินไปอีกหนึ่งมื้อแล้วจ้ะนี่ ผัดเห็ดจะแซ่บๆดีจ้ะ
โอ้ย
ยายโอ้ยเดี๋ยวทีเดียว
ใช้ล่างเห็ดไม่ตัด
ยาย
ดูมันเห็นแม่ไอ้นั่น นี่นะลูกเนี่ยล่างจะเป็นเสียบนะกินนี่มันเป็นเสียบ คนนั้นกินน่ะ
ยุงเหมือนฉันยืนแบบ
อืมหนียุงเลยลูก
เอาละจ้ะคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้จ้ะก็มาดูสูตรการผัดเห็ด รวมจากเห็ดป่าของน้องแนนนะจ๊ะนี่
จ้ะ
พี่โยก็ต้องขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนด้วยจ้าที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ้า พี่โยรัก เอฟ ซี ทุกคนด้วยจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ แล้วเอ็มคนนะคะ